สวัสดีครับวันนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนครนะครับขับเคลื่อนยุทธศาสตร์แพะ วันนี้ก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับมาเป็นประธานในการทำยุทธศาสตร์แพะซึ่งแพะนั้นทุกคนเชื่อว่ามีกลิ่นสาบนะครับทางสำนักงานปศุสัตว์ก็ได้ทำเมนูแพะเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ชิมนะครับแล้วก็รสชาติที่ทุกคนได้ชิมแล้วนั้นเป็นรสชาติที่ทุกคนยอมรับว่าอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการชิมแพะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านเรียนเชิญไปพร้อมๆกันครับ เอาแต่ขาหลัง
ค่ะวันนี้นะคะจังหวัดสกลนครนอกจากเรามีโคขุนโพนยางคำที่ เลื่องชื่อแล้วนะคะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากจะแนะนำค่ะก็คือแพะเราได้รับการสนับสนุนในเบื้องต้นเนี่ยจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครดร.ชูพงษ์คำจวงค่ะท่านได้กรุณานะคะได้ให้การสนับสนุนเนื่องจากเห็นว่าตอนนี้ตลาดแพะเนี่ยกำลังบูมกันนะคะแล้วก็คนเริ่มนิยมแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์แพะเองเนี่ยสามารถนำมาต่อยอดได้หลายสิ่งหลายอย่างวันนี้นะคะเราทดลองจังหวัดสกลนครเรามีโคขุนที่อร่อยเป็นที่เลื่องชื่อเราก็เลยอยากจะมีแพะขุนที่อร่อยวันนี้เราได้ทดลอง นำมารับประทานนะคะทุกคนก็ ชื่นชมว่าเอ๊ะทำได้ยังไงไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเลยแล้วก็รสชาติดีที่สำคัญนะคะมีปริมาณไขมันต่ำด้วยคงจะถูกอกถูกใจผู้บริโภคที่ตอนนี้เน้นเรื่องสุขภาพเนื้อก็นุ่มนะคะแล้วก็ รสชาติดีมากค่ะอยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าวันนี้เรามีเมนูที่ เราได้ทดลองแล้วแล้วก็เราจะเผยแพร่ต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการบริโภคแพะค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับแพะภูพานของเรานะคะ ที่มีจุดเด่นที่สุดก็คือว่าเนื้อนุ่มแน่นอนที่สุดนะคะ แต่ที่เด่นมากกว่านั้นก็คือ ไม่มีกลิ่นสาบเลยแม้แต่น้อยค่ะ สาบเป็นศูนย์ค่ะ
ตัวนี้จะมีไข่นะครับ
วันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนครนะครับขอนำเสนอโครงการแพะแก้จนนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราเล็งเห็นแล้วว่าแพะนั้นเป็นสัตว์ที่ มีคนบริโภคเป็นอันดับ 6 ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า วอลุ่มในการตลาดสูงเราจึงจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับนำเข้าแพะพันธุ์บอซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ ดีที่สุดในโลกนะครับมาที่สกลนครเพื่อพัฒนาสายพันธุ์แพะนะครับให้เป็นที่รู้จักและก็วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโครงการแพะแก้จนนั้นเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครและก็พี่น้องในกลุ่มเลี้ยงแพะทั่วประเทศซึ่งจะนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดสกลนครเหมือนกับโคขุนพลยังคำวันนี้สกลนครเราเป็นเมืองแห่งปศุสัตว์นะครับแล้วก็แพะก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่จะทำให้มีชื่อเสียงเทียบเคียงกับเนื้อโคขุนพลยังคำโดยแพะภูพานนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิราพรเบิกบานดีนะคะนายอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะคะวันนี้พวกเรา มานั่งอยู่ในพื้นที่บ้านบาดนกทาตำบลหนองสนมอำเภอวานรนิวาสนะคะมีเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็อยากเล่าให้ฟังนะคะว่าวันนี้เราได้ค้นพบนะคะทางเลือก ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอีกทางเลือกหนึ่งนั่นคือการ ที่พี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพเลี้ยงแพะนะคะว่าจะทำยังไงถึงจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรให้กับตนเองได้ นะวันนี้ที่พวกเราได้ชิมเนื้อแพะในที่นี้ก็รสชาติอร่อยนะคะเป็นแบบปรุงง่ายๆนะคะเป็นย่างนะคะเพื่อที่จะให้ ทางพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเนื้อแพะเนี่ยสามารถ รับประทานเป็นอาหาร ที่อร่อยได้แล้วก็เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นนะคะแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ ว่าจริงหรือไม่วันที่2นะคะทางอำเภอจะมีการประชุมประจำเดือนนะคะดิฉันก็จะ จัดเป็นเมนูนะคะให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าส่วนราชการที่มาประชุมได้ลองชิมเนื้อแพะนะคะว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงเรามาทดลองชิมด้วยกันนะคะวันที่2พฤษภาคม 2565 มาชิมเนื้อแพะที่วานอนนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนเบื้องต้นนายอำเภอเขาบอกว่าแซ่บมากนายอำเภอการันตีค่ะ
สกลนครการันตี